ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ หน้าใสมากใช้อะไร ฉันชอบค่ะ เข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยค่ะ 안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเบสนะคะ ในช่องของ BESTIE STORY ค่ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ชื่อคลิปว่าเบสจะมาอัปเดต skincare routine ของเบส ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ไม่มีเลยเบสลองผิดลองถูกลองใช้กับผิวตัวเองด้วยเงินตัวเองโดยที่ไม่ได้มีใครมาสปอนเบสเลยนะคะ หลาย ๆ แบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์เกาหลี แล้วก็หลาย ๆ แบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์ ต่างชาติที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วที่ไทยด้วย แล้วก็มีขายที่ไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีสภาพผิวแห้งหน้าเป็นขุยหรือว่าเกิดอาการแพ้อะไรเงี้ย ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าเบสเป็นบุคคลประเภทหน้าแห้งมากคนหนึ่ง โอเค ไม่ช้าไม่เสียเวลาเราไปเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยค่ะ ต้องพูดก่อนหลาย ๆ คนที่ติดตามเบสมาตั้งแต่เบสทำ YouTube แรก ๆ จะรู้ว่าเบสเคยแตะการทำคลิป YouTube ด้าน beauty มาก่อนนะคะ แล้วก็เบสจะเป็นคนที่ subscribers หลาย ๆ คนนะคะ บอกเบสมาตลอดไม่ว่าจะเป็น DM หรืออะไรก็ตามบอกว่าหน้าใสมากใช้อะไรทำไมรูขุมขนเล็กมาก คือต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานผิวเดิมตั้งแต่สมัยตัวเองเรียนนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิว จะมีสิวต่อเมื่อจะเป็นรอบเดือน อะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นคนที่หน้าเกลี้ยงอยู่แล้ว แล้วก็รูขุมขนเบสนะคะ เป็นคนรูขุมขน แบบเล็กมากมากๆจริงๆนะคะ อันนี้คือยังเป็นอยู่นะ รูขุมขนยังเล็กอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงปีที่แล้วเบสเกิดอาการแพ้บางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ทำให้หน้าเบสกลายเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะทุกคนก็คือแพ้หนักมาก แล้วก็เป็นการเป็นสิวที่เยอะแล้วอุบาทว์แล้วคือแบบที่สุดในชีวิตของเบสอะเพราะว่าทุกคน get ป่ะจากคนที่มันหน้าเกลี้ยงมากๆ แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันมีสิวที่แบบ พอไปกดพอไปฉีดสิวแม่งขึ้นใหม่ขึ้นที่เดิมขึ้นซ้ำๆซากๆไม่เลิกสักทีมันคือกลายเป็นสิวซ้ำซากนะคะ ซึ่งเบสก็หา research ทุกคนดูยูทูบเบอร์กันเองด้วยนะ แล้วก็ดูว่าเอ้ย ใครใช้อะไรแล้วมันได้ผลวะ สุดท้ายแล้วกลายเป็นเซตเนี้ยที่ทำให้หน้าเบสรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะดูจากปริมาณได้เลยนะว่าใช้จริง ๆนะคะ ไม่มีสปอนตัวแรกนะคะที่เบสอยากจะบอกและเบสใช้เองจริง ๆ นะแล้วก็เปลี่ยนมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแล้วแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้น้องคนนี้นะคะ ก็คือ Bioderma เลยนะคะ นี่คือขวดที่เท่าไหร่แล้ววะ อันนี้ขวดเนี้ยได้มาฟรีเพราะพี่ขิมให้มานะคะ พี่ที่เคยมาออกคลิปกับเบส แต่ก่อนหน้านี้เบสก็คือจะใช้ขวดที่เป็นแบบไซส์ที่มันเป็นไซส์แบบทั่วไปรู้สึกจะ 500 ml มั้งคะ ประมาณนั้นนะ ก็คือจะใช้มาตลอด แล้วก็ใช้เป็นฝาสีชมพูนะคะ เพราะว่าเหมาะกับสภาพผิวแพ้ง่ายนะ และเบสเป็นคนที่ชอบแบบว่า พวก cleansing cleanser ที่เป็น micellar water อยู่แล้ว ก็เลยโดนเจ้าตัวนี้มานะคะ ตัวเนี้ยใช้มาอย่าเรียกว่าขวดที่เท่าไหร่ ให้พูดว่าใช้มาอย่างต่อเนื่องดีกว่า ตัวที่ 2 ก็คือน้องคนดีคนเดิม นั่นก็คือ physiogel ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Daily Moisture Therapy Facial Cleanser นั่นเองนะคะ ซึ่งเบสก็ใช้จริงๆนะคะ ขวดนี้เป็นขวดที่ 2 แล้ว ก่อนหน้าตัวนี้ก็คือใช้สลับหลายๆแบรนด์นะคะ แล้วก็เคยไปใช้ของ la roche posay ด้วยนะคะ ตัวนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันอ่อนโยนกับผิวมากกว่า รู้สึกว่าเวลาที่มันล้างอ่ะ มันไม่มีฟองนะทุกคน บางคนอาจจะติดการล้างหน้าแบบให้มันมีฟอง เพราะจะรู้สึกว่าหน้ามันสะอาดขึ้น แต่ว่าตัวนี้ไม่มีฟองเลย แต่มันรู้สึกว่ามันลื่นผิว แล้วมันรู้สึกว่าแบบเหมือนผิวโดนมอยเจอไรซ์ไปในตัวค่ะ ก็คือเบสชอบนะ แล้วก็ทุกวันนี้ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ตัวที่ 3 เบสจะไม่ค่อยเรียงแล้วกันนะ ก็คือเอาจากที่ใช้จริงๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือเอาแบรนด์ดังก่อนที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ ของ kiehl's นะคะ เป็น Clearly Corrective Dark Spot Solution ขวดนี้ขวดที่ 3 แล้วค่ะ ราคาแรงราคาสูงอาจจะไม่ได้เหมาะกับราคานักศึกษา แต่พวกรอยพวกจุดด่างดำพวกอะไรเงี้ยตัวนี้เอาอยู่นะคะ แล้วก็เบสรู้สึกว่าเบสไม่มีอาการดื้อยานะ หรือว่าไม่มีการแบบใช้แล้วรอยไม่หายแล้วอะไรเงี้ยเบสยังรู้สึกว่าเบสยังใช้แล้วชอบมากๆอยู่นะคะ ของ kiehl's นั่นเองนะ ตัวนี้อันนี้คอลเลกชันเบสที่ได้มาคือตอนกลับไทยรอบล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็คือเชิญเบสนะให้ไปร่วมงานอีเวนต์แล้วก็คือโอเคได้มาด้วย แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการซื้อตลอดนะคะ รวมถึงซื้อของ kiehl's ที่เกาหลีด้วย อีกตัวหนึ่งนะคะที่เพิ่งลองได้ไม่นานแต่ก็เกือบจะครึ่งขวดแล้วนะคะ เพราะว่าจากการที่เบสไปถ่ายรายการรายการหนึ่งที่เกาหลีแล้วเขาเป็นเหมือนกับแบรนด์ที่มาออกในรายการ แล้วเหมือนเราเป็นเหมือนพิธีกรแล้วเขาก็จะให้ของสมนาคุณมาอะไรเงี้ยเป็นปกติ แต่ใช้แล้วเฮ้ยชอบจริงนะคะ รู้สึกว่าเทปนั้นที่เบสไปถ่ายมันจะเป็นเทปที่เกี่ยวกับวีแกนก็คือแบบอาหารหรือว่าของเครื่องใช้ต่างๆที่เป็นวีแกนนะคะ แล้วก็เบสก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มานะคะ ชื่อแบรนด์ว่า aromatica นะคะ ของเกาหลีทุกคน aromatica นะ แบรนด์นี้กว่า 8-90% เป็นวีแกนหมดเลยนะคะ ก็คือส่วนผสมต่างๆ นานา มันจะอ่อนโยนต่อผิวมากๆนะ แล้วก็ไม่มีการ test กับสัตว์ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Aloe HY Effective Serum นะคะ เป็น 40 Hyaluronic นะคะ บวก 1% B5 อะไร something คือชื่อมันอ่านยากมากนะคะ แต่ว่าตัวแพ็กเกจเนี่ยก็คือเขียนไว้เลยว่า Vegan Formula นะคะ อยู่ข้างล่าง ใช้จริงๆทุกคนอะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมมันครึ่งขวดแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเบสได้มา2แพ็กเกจแล้วก็เดี๋ยวจะใช้อีกขวดหนึ่งนะคะ ยังไม่ต้องไปซื้อเอง ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 วอนโดยประมาณก็คือแบบไม่เกิน 900 บาทนะคะ แต่ว่าเบสรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ดีจริง และรู้สึกว่าทำให้หน้ามันแข็งแรงมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ลองหาร้านพีเอา หรือจะ มาพีกับเบสก็ได้จ้ะเพราะตอนนี้ทำร้านพีแล้ว ไปหมดแล้วนะคะกับเซรั่มที่ เรารู้สึกว่าพอแล้ว แต่ก่อนจะไปเซรั่มเบสพลาดไปตัวหนึ่งนะคะ ก็คือโทนเนอร์นั่นเองนะหลังจากที่เราล้างหน้าอะไรเงี้ยเสร็จแล้วใช่ปะมันควรจะลงโทนเนอร์ก่อนแล้วก็เบสไปดู beauty blogger คนเกาหลีท่านหนึ่งเดี๋ยวเราเบสจะขึ้นหน้าพี่เขาไว้ให้นะคะ นี่นะคะก็คือเขาเหมือนรีวิวไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ Needly นะ Needly เป็น Daily Toner Pad ก็คือแบบเป็นแผ่นๆนะคะ ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยเหมือนปรับสมดุลให้กับผิวแบบค่า pH ผิวไหมก็เหมือนโทนเนอร์ปกติเนอะแผ่นของมันนะคะจะเป็นแบบกระปุ่มกระป่ำด้านหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบด้านที่เป็นเรียบๆด้านหนึ่งแล้วก็น้ำของตัวโทนเนอร์บอกเลยว่า แน่นเนืองนองมากคุณพี่ค่ะเห็นปะนี่ก็คือดีมากอ่ะอีกอันนึงอะรู้สึกว่าไม่แพ้นะคะเพราะว่าช่วงนี้หน้ามันแพ้ง่ายเนาะโอเคหมดไปแล้วนะคะในส่วนของโทนเนอร์ cleansing cleanser ต่างๆแล้วก็เซรั่มนะคะตัวอีกตัวนึงที่อยากจะแนะนำก็คือเป็น moisturize แบบเจลนะคะก็คือนี่ค่ะ แบรนด์นี้คือสุดปังเพราะว่าใช้มาแบบขวดนี้ขวดที่3แล้วเพราะเราใช้แบบไม่ยั้งเลยทุกคนเราใช้ทั้งแบบกับหน้าแล้วก็คอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนหน้านี้เราใช้ตัวดังของ kiehl's เหมือนกันชื่อว่าอะไรนะ Ultra something ที่มันเป็น Extra something อะค่ะเป็นตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ใช้มาประมาณ 2-3 กระปุกนะตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยน moisturizer ของตัวเองนะคะก็เลยมาลองเจ้าตัวนี้แต่ก่อนเคยใช้สมัยเรียนมหาลัยนี่แหละ1กระปุกเพราะตอนนั้นแบรนด์ให้มายอมรับนะคะแต่พอใช้ตอนนั้นแล้วก็เหมือนหน้ามันดีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่า ใช้แล้วมันจะต้องหวังผลอะไรฉันก็แค่ใช้ให้หน้ามันชุ่มชื้นแต่ปัจจุบันนี้คือใช้แล้วเพื่อให้หวังผลจริงๆว่าหน้ามันจะหายแห้งนะคะก็เลยกลับมาใช้น้องอีกรอบหนึ่งตอนนี้นะคะอันนี้ขวดที่2หลังจากที่กลับมานะนี่ค่ะทั้งหมดเบสใช้แค่นี้เลยนะคะปัจจุบันนะทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะแต่จะ skip ไปช่วงในเรื่องของการรักษาสิวแล้วกันนะว่าอ้าวพี่เบสที่บอกรักษาสิวคือใช้อะไรบ้างนะคะก็ยาสิวตัวแรกที่ใช้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะชอบมากนะคะนี่คือหลอดแรกนะแต่คือใช้จนแบบทั้งบีบทั้งอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ มันเบามากๆตอนนี้ของ La Roche-Posay นะคะตัวที่เป็น Duo Plus นะคะที่มันจะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวซ้ำซากเบสไม่รู้คนอื่นเป็นไหมสำหรับเบสที่เบสใช้นะ ใช้แล้วเบสเป็นคนที่ใช้แล้วเรียกว่าโปะที่หัวสิวค่ะซึ่งนี้ไม่ดีนะจริงๆตามหลักของแพทย์คือควรจะใช้แบบทาบางๆก็พอแต่เบสคือโปะโบกโบกไว้เลยอะไรเงี้ยจากที่มันอยู่ลึกๆอ่ะมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้วมันกดง่ายขึ้นและเบสชอบมากชอบมากจริงๆนะคะประมาณ 600-700 มั้งที่เกาหลีก็คือประมาณราคา เท่าๆกันเนี่ยแหละอยากแนะนำมากๆเลยนะคะแต่บางคนอาจจะมีอาการหน้าลอกเหมือนเบสก็ได้นะก็คือระวังโดยเฉพาะคนผิวแห้งนะคะแต่เบสชอบถึงจะลอกฉันชอบค่ะอีกตัวหนึ่งที่รักษาในเรื่องของสิว หลังจากล้างหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้ยาของคุณหมอเนาะมันนี้เป็นหมอพี่หมอพี่เท้งนะคะก็คือเป็นพี่หมอที่ดูแลผิวพรรณให้กับเบสช่วงหนึ่งตอนที่เบสอยู่ที่ไทยนะคะพี่เขาเปิด clinique อยู่ด้วยนะย่านรู้สึกเหมือนจะเพชรบุรีปะวะ นะประมาณนั้นนะคะก็คือเบสไปบ่อยๆนะต่อก่อนนะอันนี้คือเบสทุ่มมากคือให้พี่แกส่งมาที่เกาหลีเพราะช่วงนั้นเบสหน้าแบบ แหกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้ตัวนี้มาที่เบสรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากๆนะคะคือตัว CM เรียกว่า CM อันนี้ลืมบอก clinique พี่หมอเดี๋ยวเบสจะขึ้นหน้าเพจของพี่แกไว้ให้เผื่อใครอยากไปตามรักษากับพี่หมอนะก็ตัวนี้มันจะเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดอาการสิวอักเสบอะไรแบบนี้อันนี้เป็นยาหมอก็คือจะพูดผ่านๆแล้วกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนน่าจะมี condition ผิวที่แตกต่างกันก็ไปปรึกษาหมอเขาจะได้จ่ายยาให้ถูกกับในแต่ละผิวของคนนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่เบสใช้นะคะเป็น ADP นะเบสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร นี่ใช้ตามที่หมอบอกเลยนะ ก็คือการรักษาสิว ช่วยในเรื่องของสิวอักเสบผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอะไรเงี้ย แล้วก็ลดการผลิตน้ำมันทำให้เกิดสิวเซียน สิวอุดตัน สิวอักเสบ ต่อมาจะเป็นกลุ่มของการรักษารอยสิวนะคะ ซึ่ง รักษารอยสิวของเบสยากมาก เพราะเบสเป็นคนที่พื้นผิวแบบเมลานินเม็ดผิวแบบผิวออกแทนๆทุกคนก็คือเป็นคนผิวน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็คนประเภทเบสอะ กดสิวจี้หรือแบบไปทำอะไรกับหน้าตัวเองนะ มันจะไม่แดงอะมันจะเป็นรอยดำเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ยากมากอย่างที่ทุกคนเห็นในรูปนี้ ยากมากจริง แต่สิ่งที่ช่วยชีวิตเบสได้จริง ๆนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Skin Nolan นะคะทุกคน Skin Nolan มันใช้จริงๆอะทุกคนใช้จนตอนนี้คือมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นหลอดแบบเหล็กๆหรอหรืออะไรก็ไม่รู้อะอลูมิเนียมไหมหรือ <laughs> หลอดแบบที่ไม่ใช่เป็นหลอดพลาสติกอะค่ะ จนมันขาดอะทุกคนคือใช้แล้วรู้สึกว่าช่วยให้รอยมันลดและจางลง แต่ตัวเนี้ยใช้เวลานะคะ ไม่ได้แบบทาแค่อาทิตย์เดียวแล้วรอยจางเลย คือทาเป็นเดือนกว่าจะค่อยๆเห็นผล แต่ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน จนมันหมดแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัว Pureka นะคะ Dragon's Blood Scar Gel นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหลอดที่หมดแล้วแบบ BB แล้วหมดแล้ว แต่อันนี้คือหลอดที่ยังอยู่นะคะ เบสซื้อมาเป็นแบบ 8 กรัมนะ พอดีให้คุณแม่ส่งมาจากที่ไทย เพราะว่าที่เกาหลีพีมาไม่ได้นะคะมันแพง โอเคทุกคนตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น mist ฉีดหน้านะคะ ตัวนี้ที่เบสชอบนะคะ ก็คือ Dr. Jart นั่นเองนะ Cica Pear Facial Calming Mist นะคะ ก็คือชอบมาก อันนี้กระปุกไหมเรียกกระปุกเนาะ กระปุกที่ 2 สเปรย์เนี่ยขวดที่ 2 แล้วนะคะ เบสเป็นคนชอบให้หน้ามันแบบเปียกๆก่อนนอนทุกคนไม่อยากให้หน้าแห้งเลย ก็จะใช้แบบทุกอย่างที่พูดมานะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยตัวเนี้ยสุดท้ายก่อนที่จะไปที่เตียงนะคะ ก็คือจะให้เหมือนกับ mist อะมันช่วยให้เหมือนสดชื่นขึ้น แล้วก็เหมือนรักษาหน้าเราไปในตัวเพราะมันมีส่วนผสมของ cica เนาะก็ชอบมากนะคะ อันนี้หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะ ยังไงวันนี้เบสต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวไหน แล้วก็ work ยังไงมาแนะนำเพื่อนบอกกันคอมเมนต์กันเป็น community ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปเบสเลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ 안녕.